คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับพามาร้านในตำนานของผมอีกร้านหนึ่งนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ตี๋อ้วนด้วยนะครับทางช่อง YouTube และก็ Facebook นะครับ ร้านนี้ผมมาถ่ายประมาณครั้งสองครั้งแล้วเป็นสกู๊ปเล็กๆวันนี้กลับมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาเริ่มดังแล้วเริ่มมีคนรู้เหมือนผมแล้วว่าร้านนี้ของเขาเนี่ยอร่อยกว่าในห้างดังอีกไม่เชื่อเดี๋ยวตามไปกินเลยแต่ว่าตอนเว้ยนี่มาเปิดตรงนี้ทำไมเนี่ยเฮ้ยร้านเขาอยู่นู้นโอ้โห ยังไม่กินเลยจะให้ตายแล้ว
I wanna dance with you tonight.
ตามมาเลยคุณผู้ชมเข้ามาในร้านนะเดี๋ยวขอใส่หน่อยนะอีกทีหนึ่งสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องกุม
ค่ะ
ไม่เจอกันนานเลย
จ้า
นะพี่ตี๋อ้วนมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่ชอบกินเป็ดย่างต้องมาหาฮะเซ้ง กี่ปีแล้วที่ทำเป็ดตัวนี้
25 ปีได้แล้วค่ะ
สูตรมาจากใครอ่ะ
สูตรก็จริงๆแล้วป๊าป๊าเขามีเชฟอยู่ที่เยาวราชแล้วเขาก็มาช่วย อืม
เคยรู้ตัวไหมว่าของเราเนี่ยอร่อยกว่าในห้างอีก
ก็ นิดหน่อยคือปกติไปก็จะชิมทุกร้านก็คือจะดูว่าเออของเราเป็นยังไงของเขาเป็นยังไง
แล้วก็ความอร่อยเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเป็ดย่างแล้วเนี่ยมีการอบน้ำผึ้งด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะเราจะมีผสมน้ำผึ้งไปด้วยมันก็จะหวาน
แล้วเนื้อเป็ดนี่จะนุ่มหนังเป็ดนี่โอ้โหอย่าให้พูดเลยแล้วน้ำราดล่ะน้ำราด
มีสูตรก็มันก็จะมีพวกสมุนไพรเต้าเจี้ยวอะไรพวกเนี้ยเยอะ
ผมพูดตรงๆนะถ้าคุณไม่ได้กินเป็ดร้านนี้กับน้ำร้านนี้นะมันจะไม่เต็ม 100% ผมรับประกันเลยว่าอร่อยกว่าห้างเพราะผมอะ
ขอบคุณครับ
เจอใครถ้าถามเรื่องเป็ดย่างผมจะพูดถึงฮาเซ้งก่อนเลยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเพราะผมมาร้านนี้นานมากแล้วเนาะ
นานมาก
นานมากแล้วนอกจากเป็ดย่างแล้วหมูแดงหมูกรอบล่ะ
ก็หมูกรอบทางร้านก็จะเป็นใช้ย่างไม่ใช่ทอด
เขาจะย่างนะเขาไม่ได้ทอดนะเป็นย่างแบบเตาถ่านอะไรอย่างนี้
อืม ใช่แล้วก็หมูแดงก็จะหมัก ข้ามคืนแล้วก็ค่อยย่างมันก็จะนุ่ม
คุณผู้ชมที่ไม่เคยกินนะเป็ดย่างร้านนี้เนี่ยราคาก็ไม่แพงเอางี้ฟังราคาเป็นตัวก่อนเนาะตัวเท่าไหร่
540 บาท
ไม่ต้องกินเป็นตัวก็ได้นะเขามีราดข้าวจานเท่าไหร่
ค่ะ จานละ50 บาทพิเศษ 60 บาท
50 บาทเอง นะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากกินเนี่ยก็แวะมาได้ฮะเซ้งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ซอยอ่อนนุชค่ะตรงข้ามซอยอ่อนนุช52นะคะ
ตรงข้ามซอยอ่อนนุช52หยุดวันไหนไหม
อ หยุดช่วงตรุษจีนกับสงกรานต์ค่ะ
ก็เปิดทุกวัน
นอกนั้นเปิดทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมง
7:30 ถึง 5:30
7:30 ถึง 5:30 ถ้าคุณชอบเป็ดย่างผมแนะนำเลยร้านนี้ช่วยสับให้พี่จานหนึ่งครับแล้วก็ขอข้าวเปล่าด้วย
ได้ค่ะ
นะเอาเลยเดี๋ยวมาดูเลยมานี่ ร้านนี้คุณผู้ชมเขาน่ารักตรงไหนรู้ไหมเวลาเสิร์ฟข้าวเขาจะเป็นแบบเหมือนแบบ ไม่รู้ดิผมว่ามันดูจีนๆดีนะมันเป็นเหมือนว่าถ้วยข้าวนึ่งอ่ะแน่อย่างเงี้ยถ้วยข้าวนึ่งนะแล้วก็เสิร์ฟมาแล้วก็พริกเพิกเนี่ยสะอาดมากนะฮะแต่ว่าเรื่องตัวเป็ดเนี่ยผมบอกเลยลองมากินดู ร้านนี้ผมว่ามันอยู่หนึ่งใน 5เป็ดย่างที่อร่อยสำหรับผมนะ โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โห คลิปนี้แนะนำเลยนะ ดูจบปุ๊บเนี่ย คุณมาสั่งได้เลยมากินได้เลยแล้วก็ร้านก็จะมีพวกบะหมี่ด้วยนะบะหมี่แห้งจะให้โปะเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบได้หมดเลยแต่วันนี้ผมเน้นข้าวหน้าเป็ดเลยเนี่ย ยังไม่ทันกินคือน้ำลายไหลแล้วเพราะรู้ความอร่อยมาแล้วไง ดีมาก นุ่มน้ำราดไม่หวานจนเกินไปเคี้ยวนี่ไม่มีติดฟันเลยแล้วมากินนะผมบอกเลยต้องกินติดหนังแบบนี้นี่อย่างนี้อย่างนี้ อย่าไปกลัวนี่อย่าไปกลัวต้องอย่างนี้ มาเลยคุณผู้ชม ร้านนี้จำชื่อไว้นะฮะฮะเซ้งฮะเซ้ง กินเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องมีผักควบคู่กันด้วย แล้วผักบุ้งที่นี่ก็ดีมากด้วย บอกเลย เป็ดย่างร้านนี้ อร่อยกว่าในห้างครับ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 